วละปูนสาวละปูน
ปูนสาวลำปูน
ป๊อกป๊อกป๊อกกูแล้วเหนือสุด
ปะ เอาสุดแคว้นแดนสยามอะ
แม่นเจ้าเปิ่นเปิ่น
เอาติ
นึกว่ากินอยู่บนดอย
ได้
เอาอะไร
ตุง
ได้มาจากอันเปิ่นห้องว่า
ดีนะ
เหมือนมีกลิ่นกะทิอะ
อ่า
เออ
อืม อืม มันเลิศอ่ะ
มึงไม่ต้องซื้อขนาดนั้นก็ได้ไหม
มึง พอละพอละ พอละ
ก็มันต้องดัง
โอมอม
อืม
หืมผักก็กรอบอีหรอกใช่ฟอร์มาลีนมาหรือเปล่าเนี่ยกรอบมากเลยแล้วก็สดมาก
เป็น
ไอ้นมดอยเต้า
อะไรยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้
วันนี้เฮาคนเหนือเจ้า
เจ้ากะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจา Channel นะคะ วันนี้หลิวพาล่อนของเรานะคะ เป็นหลิวพาล่อนเฉพาะกิจค่ะที่รีวิวร้านอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้แบบกึดต้องหาบ้านมาได้ปิกบ้านเลยเจ้า
โอ
ช่วงโควิดเฮาก็เลยสั่งอาหารเหนือมาเจ้า
้ เจ้า
อาหูกอติกรุงเทพมันมีอาหารเหนือขายตั้งหนา
มีนาคเต็มไปหมดทั่วกรุงเทพอะ
เฮ้ มึงเป็นใครมึงเป็นคนที่ไหน
กูเป็นคนที่ไหนเนี่ยมาอู้เมืองได้
เออแล้วเล่นอีกอ่ะ
นี่ กันอากาศจะบอกว่ากรุงเทพเราเนี่ยมีอาหาร
มี
อาหารเหนือแน่น
เหนือแน่นไปหมดแต่จะให้แบบเหนือแบบเหนือสุดสุดแบบสุด
อืม
มีกะ
ดอยเลยอ่ะมันหายากจริง
ต้อง แม่นระดับคนเหนือจะต้องกินราดอาหารเหนือตีมันเมียงเมียงเหนือแตะเหนือว่า
เมีย
ๆอ่ะ
นะเจ้า
ต้องให้คนเหนือเขาการันตี
ง การันตีนะเจ้
อืม
เออแต่วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวอาหารเหนือกันแบบ
า
เอ เอส เอ็ม อาร์ ทุกคนเคยดูใช่ไหมทุกคนเคยดูไหมอ่า เอ เอส เอ็ม อาร์ที่แบบเออ
ที่กินแล้วมันจะแบบกรุบกรับกรุบกรับ
งบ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 งับ
แม่นแม่นแล้วเวลากินมันก็จะแบบได้ยินเสียง
งับงับ อย่างนี้กะอย่างนี้
โสสาดโสสาดเออ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้อ่า
เจ้า
อย่างจะอันเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
เอเอสเอ็ม
วันนี้
อาร์ หนึ่ง
แม่วันนี้เขาก็เลยจะรีวิวประมาณนั้นเลยเจ้า
ได้เลยเจ้า
เอ เอสเอ็ม อาร์
อืม
จัดไปเลยเจ้า
แต่ การรีวิว เอ เอส เอ็ม อาร์ รอบนี้เขาจะต้องแบบต้องแบบแบบธรรมดาต้อง
เจ้า
ยังไงยังไง
แบบเหมือนไผ
ยังไงเจ้าทำยังไงเจ้า
ถ้าจะปิดตาเจ้า
อ๋
เอ
ปิดตาแล้ว
อ
อ
ตี
ตาแล้วก็ตีมาเอ้ย
อ่ะ
บ่ใจ
ไม่ใช่เอาแบบใจ
เออบ่ใจ
ปิดตาแล้วเขาก็จะให้คนตีปิดตาเนี่ยจิ้มแล้วก็ดมกินรสชาติเป็นจะไดล้ำก็ให้คะแนนจะได
อ๋อ
แล้วบอกว่าในนั้นอะผสมอะไรอยู่ในนั้นด้วย
คืออะไร
เออ
มีอะไรอยู่ในนั้นอย่างนี้เลยไหม
เออแต่ว่าต้องกินนักๆแม่บ่ต้อง
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้น
บ่ต้องขนาดนั้นเจ้า
ว่าใครเป็นคนทำทำอยู่ที่ไหนอ๋อไม่ต้องอย่างขนาดนั้นโอเค
มันละเอียดเริ่มไปอันนั้นนะเจ้าเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะดู
เจ้า
เอ เอส เอ็ม อาร์ เนี่ยเป็นมาพอเพื่อกินโดยเฉพาะ
กินอ๋อ
อ๋อกิน
หมายถึงว่า พอเขากินอันนี้เขาฝอยนักมันก็ดีละ เดี๋ยว
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาจะเปลี่ยนช่องจะไปปังเปลี่ยนช่องเจ้า
เจ้า
รอก่อน
ลานลานอีดอกมันลาน
โอ้ น้อยออก
เอ้ย
นม number one คนแรกเลย
มึง
น้ำหมูหวาน
แล้วนี่อาหารเหนือมาจากที่ไหน
โอ้ลืมบอกร้านครัวฮอมเจ้า
อ๋อ
ครัวฮอมนี่คือ
นี่นี่ขึ้นอยู่ตรงนี้ใครอยากจะกินนะเจ้าเขา
เจ้
เออ
ขึ้นไว้แล้ว
า
ครัวฮอมคือฮอมอะ
ครัวฮอมมาฮ้อมกัน
ฮอมกัน
มาฮ้อมปอยอย่างประมาณเนี้
อ๋อ เออ
หอม
ยเป็น
เออเออ
ลำ
ห้องว่ะ
แสดงว่าคนเหนือการันตีแล้วนี่ก็คือต้องแบบ
อร่อยเจ้า
อร่อย
จะต้องแบบเหนือสุด
เหนือสุด
สุดแคว้นแดนสยามอะ
เหม็นเจ้าเปิ่น
เอาติ
นึกว่ากินอยู่บนดอย
เปิ่น ได้
เอาอะไร
ตุง
ได้มาจากอันเปิ่นห้องว่าเออ
ดีนะ
หนึ่งนี่เลขอะไรหนึ่งสองสองไหมหนึ่งไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหม มึงมึงเป็นคนทำ
อ๋ออ๋อเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อมึงกูไม่คนทำใช่
อันนี้เลขอะไร
เลขอะไรอ่ะแปดอ่ะ
อืม
โอเค งั้นเราเอาอะไรดีวะ
ใช่เอาอะไรดี
อันนี้ อันนี้ อันนี้
อันนี้ดีกว่า
นี่จ้ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ฉบับหลิวๆ
เอ อ
อย่าเอาไปให้กูกินนะ
นะจ๊ะ
โอ๊ะกูต้องป้อนไหมป้อนไหมดมก่อน
มึงก็กินอ่ะดมดมก่อนคืออะไร
เหมือนมีกลิ่นกะทิอ่ะ
อ่า
เออ
ข้าวซอย
ชิมก่อนชิมก่อนเจ้า
อาสุมาตนะเจ้า
อ้าวอ้ามอ้ามเจ้าอ้ามอ้าม
เอออะอย่างอะอย่าง
ข้าวซอยไก่อ่ะ
มึงมึงเดี๋ยว เอ เอส เอ็ม อาร์ มันต้องกินดังๆกะ มึงเอาดังๆ
กินสิ
อื
หูกาหูกาหูกา
มขลำขยะก่อขยะก่อ
หูกา
กูหูแล้ว
อะอย่าง
อ๋ออีอย่างละ
อะอย่างเจ้า
ข้าวซอยไก่สัว สมมติว่า
เออ
จากที่กูเคยกินข้าวซอยไก่มา
เออเจ้าเจ้าข้าวซอยไก่เจ้าอะตาใด
กูว่าข้าวซอยไก่อะ แสดงว่าสิ่งที่กูกินมาทั้งหมดนี่กูพลิกพลายวันนี้แหละอะ แต่กูว่าข้าวซอยไก่อะ
เออเอออ่ะ
เออเจ้า
เข้มข้นไงมึงแล้วก็มันจะมีแบบ
มันเข้มข้น
มันก็คือเหนือที่แต้ๆอะอี
เออเจ้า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 
เออเนาะเนาะเนาะ ถ้าหนึ่งถึงห้าคือตัวใดความอร่อย
อ่ะกูบอก texture ของไก่ก่อน
อ่าโอเค
อามา
เคี้ยวแบบดังๆอย่างเงี้ยค่ะกรุบกรับกรุบกรับเนี่ยแต่บอกเลยนะคะว่าแบบร่อนลุยไก่คือนิ่มมาก
ลุยลุยค่ะลุยค่ะผู้ชมลุย
ลุยลุย
ร่อนลุยไก่แบบร่อนลุยแบบสุดก็รสชาติก็คือแบบเข้มข้น
นะคะ อ่าฮะ
เข้มข้นเนาะ
แต่กูคิดว่ามันเป็นซอสข้าวซอยไก่มันเป็นเหมือนกะทิอะ
ที
เออ
หรือว่ากูโดนแกงวะ
ก็มี
เออเปิดตาเปิดตาเปิดตาเปิด
ใส่ไหมล่ะ
เปิด
อะไรอ่ะ
เฉลยเฉลยเจ้า
มันคือแกงฮังเลจ้า
กา
เอา ลังเล
คุณขาเนื้อมันนิ่มละลุยละล้วนลุยไปหมดเลยอ่ะมันนิ่มมากจริง
ต่อไปไหมต่อไปไหม
อ่ะต่อไป
ๆตอบ
ก่อนที่เราจะมาถ่ายกันเราสวอปกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เจ้า
เลขหยัง
มาใจ
เลขห้าอันนี้บอกเข้าใจอาหารเหนือเต้าใดนะเจ้าก็น้องเป็นคนใต้เจ้า
เจ้าเจ้า อ๋อ โอ้โอ้เก่งขนาด
แป๊บหนึ่งเนาะขอขอนึกก่อนเพื่อน
ได้ไอ้
เขาอร่อยอร่อยนะ
พอสอบเป็นสาวใต้ไงเราก็ต้องให้พอสอบได้แบบเออได้แบบรสชาตินิดนึงเนาะ
อ่า กลืนน้ำลายแล้วเนี่ยกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
มึงจะไปแกล้งเขากะ
ผมไม่ได้แกล้ง
มึงเอาจ้อนดีๆกะดมก่อน
อย่าไปสลิดกินไปเถอะ
มันมีของของพริกอะ
เอาพริกอ่ะพริกแล้วไงต่ออ่ะ
เอออ่ะ อ่ะโก อ่ะปากกะอ่ะปาก
กูกลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
อาคืออาอาอา
อ่า
อาอา เดี๋ยวอ้ำป้อนเดี๋ยวอ้ำป้อน
กรอบมากเลยอะผัก
ผักอะไร รู้แหละผักผักอะไรอ่ะเอออ่ะไออย่างอ่ะ
อ่าเออมันคืออย่างอ๋อ
น้ำพริกนรกอ่ะ
แล้วก็ กลิ่นกระเทียมออกเอ้ยอย่างเจ้า
อร่อยอร่อย
เฮ้ยมึง
อร่อยมึงกินไปเถอะ
เฮ้ย กูไทยนะ
เออ
เป็นน้ำพริกหนุ่มเจ้า
รู้ไปอีกรสชาติเป็นไงอ่ะ
เต็มห้าให้เท่าไหร่
อร่อยเพราะมีความเผ็ดใช่ไหมเพราะว่าคนคนใต
เอาพริกนะมึงพ้ริกนะมึง
อ้าวก็คนใต้ไงก็กินเผ็ดไงมันก็เลยแบบว่าอร่อยแล้วก็กลมกล่อมถึงอร่อยได้กินแบบหัวหอมกระเทียมอะไรแบบนี้
เออ ถึงไหม ถึงไหมอืม เออ
เอ
เออเออคะแนนรสชาติให้เท่าไหร่
อ สี่จุดห้า
สิบ
โอ้โห
ห้าโอเค
ยังสี่จุดห้าโอเค
texture ของพริกเป็นยังไงเล่ามาก่อนเล่ามา texture ของพริกเป็นไง
เออ
มันหอมของความเป็น
เราไปกินด้วยเลย
นางว่าอย่างนั้นแล้วเราก็ลองชิมก่อนเนาะ
เออไหนเนี่ยเปิดสิกูจะได้เห็นว่าใช่หรือไม่ใช่
โอ้
มึงก็กูเปิดแล้วนะ แกงกูอีกแล้วแกงชอบแกงชอบแกงจริงๆเลยโอ้มาใจกะนี่ใจกะ
เจ้าเจ้า
อ้า วโอเคเจ้า
ต้องต้อง
นี่นี่
เป็นไง โหยกรอบไปอีก
มึงไม่ต้องซื้อขนาดนั้นก็ได้ไหม
มึง พอละพอละพอละ
ก็มันต้องดังๆ
หืมผักก็กรอบอยู่หรอก
จ้อนไข่จ้อนมันเนอะอีนี่
ใช่ฟอร์มาลีนมาหรือเปล่าเนี่ยกรอบมากเลยแล้วก็สดมาก
อืม
ดีๆนะเดี๋ยวอะไรหัก
โอ้โห
อีดอก
มึงก็แกล้งเพื่อนอีกแล้วแน่
กรอบเวอร์
นี่ละนี่ละ
สาม
เอาโอเคถ่ายได้เอาไหนเดียมึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่นี่อย่าง
มามามา
อันนี้แหละทุกคนค่ะ
เออเอานี้มามา
กูให้มึงดมก่อน
เอาดมก่อนดมก่อน
หลับขั้วกูว่าหลับขั้ว
อืมรู้ดี
โอ้ ย
กูว่ามึงดมอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันอะ
เออเอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเอาไอ้นี้นี่อีกครั้งหนึ่งเออดมสิ
กูให้มึงดมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันอะ อะมึงดมให้ดมอีกครั้งหนึ่งอะ อะเอาให้มันแน่เอาให้มันแน่
เอาไว้แน่
ตำขนุน
เอาเอาให้มันแน่มึงเอาให้มันแน่เอาให้มันแน่
เอาไม่แน่ดิมึง
ตำมะนุนอี
เอาให้มันแน่
อันนี้พักละอี
ผักอะไร เอาให้มันแน่มึง
ให้
มันมี
เอา
แน่
มันมีกระเทียมอยู่
อ่า
ตำบะนุนกูว่าตำบะนุน
ก่อนไหม
ก็กูชิมก่อนกา
อ่ะอ่ะอ่ะต้องกู้หน้าเลยนะ
เออมึงต้องให้กูกินก่อน มึงมาต้องมาซุบซิบกันอีก
ตักนั่นแหละเอา
เออ
มึงอย่าลืมนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ตัวนะ
เออเจ้าเจ้า
เออเจ้าเจ้าเจ้า
นี่ก็เป็นห่วงแต่ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะเดี๋ยวอ้ำป้อนนะคะ
จ้าอัม
ขนลุกมากเลยค่ะเดี๋ยวอ้ำป้อน
อั ม
อุ้ยกลัวไปโดน
ไหนล่ะเคี้ยวให้ดังสิ
กินสิกินดังๆสิอ่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ อ่ะ
เออ
มึงอย่าให้เสียชื่อนะ
เออ
มึงอย่าให้เสียชื่อนะสาวละปูนสาวละ
ปูนสาวลำพูน
ป๊อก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 กูแล้ว
ปูนค่ะ เอา
อีอย่างเจ้า
ฮะ
ตำบะหนุน
เอาให้มันแน่
อ้าทำมันแน่จ้ะ
แน่ใจนะ
อืม
อ่ะเปิดตาเลย สรุปแล้วคือ
เออ
สอง
ก็เนี่ยเราตะกี้กูอู้ถูกกอละพวกกับตำบะหนุน
เออ
เออโอเค
ต้องให้เขาต้องให้เขาเออเออต้องให้เขา
อย่างโอเคเจ้าเจ้าเจ้าว่าไป
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้คะแนน
ในเมื่อเขาเป็น
ให้คะแนนอันนึงต้องห้าเลยเพราะว่าเป็นคนเป็นคนแบบชอบกินตำบะหนุนแต่ก่อนนะแล้วก็มากินร้านนี้แหละ
ว้าว อ่าอ่าอ่า
อืม
ปกติแบบชอบกินต้องบอกว่าคือคะแนนห้าเลยเจ้าเพราะว่าปกติแบบชอบกินตำบะหนุน
เจ้า เออ
อืม
เจ้าแต่พอมาเจอร้านนี้คือสั่งเลย
เจ้า เป็นยังไง
มันล้ำ
อ่ะ
หลำ
ละ
ไหนไหน
กะ
จากร้าน
ชิมก่อน
ขอขอขอ
ครัวฮอมเจ้า
ครัวหอม
อืมหัวหอมสั่งยัง
เออ
สั่งยังไง
ไง
อันนี้เลยนี่ตั้งหลุมนี่เลยเจ้าโทรสั่งได้เลยมี เดลิเวอรี่เนอะ
อ๋
เออเออ
อืมมีตรงแบบอะไรอย่าง
อ
ROBINHOOD มีเอ่อ
บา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 อืม
LINE MAN เนาะแล้วก็ FOOD Panda อืม
มีข้าวเหนียวมั้ย
อืมอร่อยนะ
อุ้ยฟิวเลย
ข้าวเหนียวโอ๊ย
นี่นี่นี่อร่อยกินกันเนี้ย
เออ
อืม
ก็คือก็จะมีเมนูต่างๆของทางเหนือนะคะที่เป็นร้านอาหารเหนือที่อยู่กรุงเทพที่รสชาตินึกว่าไปกินถึงเชียงใหม่เชียงคำเชียงของเชียง
แล้วก็ แมน เชียงรา
เชียง
ราย
ย
ราย
ลำพูนลำปางแป้
ลำปางกับเนี่ย
ไม่ต้องไปถึงเหนือ
พะเยา เอา
กรุงเทพมีใช่ไหมหัวหอมเจ้า
ครัวฮอมจ้ะ
เจ้า
แนะนำอ่ะลองแบบมาฟังเสียงอยาก
อ่ะเรากินกันเลย
นะ
ให้ฟังเสียงของเส้นขนมจีนว่าจะกรอบแค่ไหนอ๋อไม่ใช่
ก็
ไม่ไม่กรอบเนาะ
ไส้อั่วไส้อั่วนี่นะคะไส้อั่ว อืม
อย่าพูดเยอะมึง
อย่า
อะไรต้อง
กินอย่างเดียว
พูดเยอะกินอย่างเดียว
อืม
อย่าพูดเยอะ
อืมอืมอืมนี่ข้าวเหนียวอ่ะ
อันนี้คือน้ำเงี้ยวนะเจ้าจะบอกว่าอุ้ยหมูปะนี่ ยุ่ยขนาดเลยแล้วก็เลือดนี่เป็นก้อนๆเลยแบบเละเจ้า
ที่สำคัญนะ
อร่อยอ่ะ
ดอกงิ้วเป็นเอกลักษณ์ของน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
นิ่ม ยังไงล่ะแม่
อร่อยมาก
จะได้ กูไม่ถามแล้วล่ะถ้าหน้าขนาดนี้
มันล้ำอ่ะ บอกว่าถูกต้องซื้อกินคนเดียว ร้านครัวฮอม
ซื้อกินสามคนได้ไหม
เออได้กะ
โอ้
เราต้องซื้อกินคนเดียวด้วย ซื้อกินคนเดียวก็หมายถึงว่าต้องซื้อกินด้วยตัวเองนะคะทุกคน
ได้กะ อืมสีหน้าฟินมาก
โอ้ย
ก็ เอ เอส เอ็มอาร์
อ่าโอเคเจ้า
นะต้องคลุกเคล้าก่อนนะคะก็ตะเกียบนะคะข้าวซอย
นี่เขามีเครื่องเครื่องเคียงตัวต้องใส่เครื่องเคียง
อ๋อ เดี๋ยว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 ใส่เจ้านี่นี่นี่ให้ดูหูไก่เป็นน่องเลย
อืม
นี่ใส่เข้าไปเลยนะคะนี่นี่นี่ต้องกินเผ็ดเผ็ดซื้อซาด
กินไปอีกมั้งกิน
เจาะไปนู่นก่อน
โอเคมะนาวหน่อยมะนาวหน่อย
อืม
อื
ชาชาชา
ม
เอาแล้วเด้อมึงซุดก่อนเลยจ้าอมอม
อืม
ยังไงแม่สุสุโก้ยร่อยไหม
อร่อยมากร่อยมากมากร่อยมากมากเพราะว่ามันถึงถึงกะทิเลยอ่ะอันเนี้ยแล้วก็
ร่อยไหม อืม
เห็นไหม
ตัดกับเพชรนี่แล้วก็มะนาวด้วย
อ่ะ
ร่อยมากอาหารเนื้อผู้ชายเนื้อร่อยไหมอ่ะไอ้
นะ
ผู้ผู้ชายเนื้อล่อไม้ไม่รู้แต่ว่าผู้หญิงเนื้อสวยสวย
เนื้อ
มึงกินไปเถอะ
เนื้อ
เออกินไปเถอะถ้าทิชชู่อยู่ข้าง
อ
มวกมวกื
มเนื้อนุ่มมากอร่อยจริงๆเช่นนี้
ๆไม่ต้องทำปากสิมึง
ต้องทำต้องทำดังๆ
อื มมันนุ่มอ่ะมึง
เราไม่มี
มึงลองสิมึงลองอ่ะฮะมึงลอง
แฟนๆคือเราไม่มีเราไม่มีไมค์แบบ
นี่
เอ เอส เอ็ม อาร์เราก็ต้องใช้ตัวช่วยแบบ
อืมอ่ะ
ไหน
นี้
มึงลองไม่ใช่
ทุกคนอ่ะชิมดิ
มึงลอง
เออ
เออมึงไม่ใช่อร่อยมึงเนี่ยมันนุ่มแล้วก็มันถึงกะทิมากอ่ะ
เอออ่ะอ่ะ
กูให้ห้าเลยอันเนี้ย
เอาเล
เอออ่ะ
อืมกูชอบอันนี้
ยให้ห้าหน่อยจ้ะ
สักหน่อยแม่รอก่อนนะ
ชอบ ชอบจ้ะแม่ชอบจ้ะแม่ข้าวซอย
เอ เอส เอ็ม อาร์ อีกโอ้
อืมอืมดี
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ดีมาก
ใช
อืม่
มันได้แบบไม่ได้อวยยศอวยชัยนะคะทุกคนค่ะเครื่องเทศอ่ะอีพริกแกงอ่ะ
มันโลก
อืม
เวอร์เลิศไม่เผ็ดเกินแล้วก็มันให้
มัน
texture คือดีอ่ะกูบอกเลยอันเนี้ยเต็มสิบไม่หักอย่าให้แค่ห้าเลยค่ะ
โอ้ ยเลิศจ้าใช่อร่อย
ต้องกินแฮมเบอร์ประมาณห้าห้าคำ
อืมเต็ม
อ่ะสุดเลย
แย่
อ
เอือ
มกะ
อืมอันนี้เลิศ
เลิศเนาะเนี่ยชอบ
เส้นส้นมากินก็อีกดไปได้อืม
อันนี้เลิศ
เอ้ยเป็นยังไง
อืมอันนี้ให้เลยอันนี้ให้จริงๆไปครัวฮอมอย่าลืมสั่งข้าวซอยไก่นะคะทุกคน
ลำ
อันนี้บอกเลยใช่
บอกเลยว่า สิบไม่หัก
สิบสิบสิบไปเลยจ้า
อุ๊ยนี่
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะทุกคนค่ะร้านครัวฮอมนะคะพิมพ์เข้าไปในเพจ
อืม
Facebook ได้เลยนะคะว่าร้านครัวฮอมครัวฮอมแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
อือ
อืม
เด้งขึ้นมาแน่นอนอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะ
หือ
ถูกต้อง
เข้าไปเลยค่ะ
นี่ค่ะหรือว่านี่เบอร์โทรนะคะเราก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ
มี ติดต่อได้ทั้งเฟ
ใช่แล้ว
ซไลน์อะไรมีหมดใช่ไหม
มีหมดไอ
อืม
อื
จีนะคะ
มอืมอืม search ว่าครัวหอมได้เลย
อืม กินกับแต่เขาจะกินกับโรตี
อ๋อ
อ่า
ม
อ๋อดูสิเขามีแบบประยงประยุกต์
เอามาสิ
แผ่นโรตรงโรตี
เออ
น้ำพริกอ่อง
กูนะ
อืม
ลำมะขอละค่ะ
เขาเอาแค่เสียงแม่เขาไม่เอาหน้านะ
อ๋อเหรอ
อืม
ขอละขอละ
หน้าไม่ต้องฟินขนาดนั้น อืมอืม
อื ม อันนี้อะไรนะลาบ
แบบคั่ว
ลาบคั่วต้องกินกับพริกด้วยนะ
นึกถึงอาหารเหนือนึกถึงครัวฮอมเลยนะคะทุกคนค่ะ
อืม
ใส่พริกไปด้วยนะคะเพื่อความเผ็ดร้อนนิดหน่อย
อืมไป
อืม
สั่งได้เลยค่ะทุกคนดีมาก
อืม
เออมีเขามีข้าวมีน้ำพริกด้วย
อืม เลิศเลิศเลิศ
นี่
อันนี้เป็นข้าว
ข้าวน้ำพริกหนุ่ม
อืม
อืม
เมนูหลากหลายของทางเหนือนะคะได้รวมให้ให้คุณให้ที่นี่แล้วค่ะครัวฮอม
แม่นแล้วเจ้าก็สั่งได้เลย
นะคะ
เปิดตลอดทุกวัน
อืม
ส่งได้ทุกวันเลยค่ะ อืม
好吃
อืม
好吃好吃好吃
แคบหมูอร่อยด้วย อืม
อืม ยังไงนะคะทุกคนคะฝากติดตามรายการของเราด้วยนะคะในช่องอาจารย์ Channel นะคะ
คุณมาดู
เดี๋ยวเราจะมีอืมเราจะมีคลิปมาเรื่อยๆเลยนะคะช่วงนี้แล้วก็ร้านอาหารร้านไหนอยากให้เรารีวิวนะคะบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจะติด
ใช่แท็กไว้
ติด ติดแท็กไว้แล้วก็ติดเบอร์ไว้นะคะติดต่อได้เลยตอนนี้เราช่วยช่วยเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็จะไปอุดหนุนด้วยนะคะแล้วก็
อือหือ แน่นอน
ฝากกด subscribe กด กระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะทุกช่องทางเลย
จริงอืม
Facebook ไอ จี Instagram TikTok นะคะขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ได้เลย
ไปกินก่อนไปกินต่อก่อน
กินก่อน
ขอขึ้นดอยกันต่อนะคะ
แม่น
อ๋อ
ขอขึ้นดอยไปกินอาหารเหนือต่อ
แม่เจ้า
ฝากไว้ด้วยนะคะครัวฮอมค่ะทุกคน
ครัวฮอมค่ะทุกคน
แลม
ลำขนาดเจ้า
รับกอฟอนอ่ะ อาหาร นะคำสัญญา
อย่าลืมนะคำสัญญา ไม่มาเอ้า เฮ้ย ลำพูนสาว
โอ้ย